ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม พี่โป๊งเหน่งครับ
ฮะ
นี่ดีโดมิกุ
ขอบใจมาก เฮ้ยจุบจิบ
ครับ
พูดถึงเรื่องตีรันฟันแทงเนี่ยนะ พี่นี่ผ่านมาเยอะ17 ปีที่ปัตตานี
โอ้ไปรบเหรอครับ
เก็บลองกอง เฮ้ย
เอาดีๆสิครับ
พี่พูดเล่น อดีตของพี่1 ต่อ 10
เฮ้ยพี่อยู่ฝั่งหนึ่งเหรอ
พี่อยู่ฝั่งธน
พี่อย่าฉีกดิ
พี่หมายถึงว่าอยู่ฝั่ง10 คน
อ๋อ
พี่ถึงไม่เป็นอะไรทุกวันนี้ไง
อ๋อ
ว่าแต่ว่าเองอะเจ๋งขนาดไหนวะ
ผมเนี่ยลูกกำนันนักเลงรุ่นใหญ่อยู่แถวนั้น
กำนันจ๋องเจ๋ง เจ๋งนี่วะ
ก็พอตัวครับ
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
วันก่อนครับ
ประวัติ
พากิ๊กไปกินข้าวจะไปกินขนมหวานไปเจอโจทย์ที่เคยมีเรื่องกันครับพี่
อ้าวแล้วเองทำไงอะ
อ้าวมันมีปืน ส่วนผมก็มีอาวุธเหมือนกัน
แซ
เราก็จ้องหน้ากันไปจ้องหน้ากันมาผมก็ควักอาวุธออกมาเท่านั้นแหละมันวิ่งเลย
่ วิ่งหนีเอง
วิ่งไล่ยิงผมนี่แหละ
อ้าวทำไมอะ
ผมจะไปสู้มันยังไงแต่มีมีดปอกมะม่วงอันเดียวเอง
โอ้โถเอ้ยไอ้นักเลงนักเลงบ้าบอเลยพกมีดปอกมะม่วง
เอาก็จะไปปอกให้กิ๊กกินไง
เหรอ
ลูกนี้นะผมชักมะม่วงให้มันดีกว่ามันอาจจะใจดีไม่ยิงผมก็ได้พี่
ทุยไอ้ทุเรศไอ้นักเลงเม็ดมะม่วงหิมพานต์ ทุเรศ วันหลังยังมาคุยกับพี่